ตกไปร้อยห้าสิบบาทต่อตันอยู่หรอกประมาณนั้น สวยงามครับบรรยากาศอย่างนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับเป็นเกียรติอย่างมากกับช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ ที่ตัดอย่างนี้ได้เพราะว่าเป็นไร่ของเถ้าแก่เองนะครับมันไม่มีตอครับ หินก็ไม่มีแล้วครับ เพราะว่าปรับมาเพื่อใช้กับรถตัดอ้อยโดยเฉพาะนะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ ค่ำมืดเปิดตาครับว่าไปใช้ได้พี่น้องเอ้ยอยู่กันจนความสิเลิกคุณละ <coughs> ช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรขอนำท่านผู้ชม เข้าไปรับชมมหรสพพื้นบ้านนะครับ บรรยากาศในไฮ่อ้อยเด้อพี่น้องเด้อ บรรยายด้วยระบบสองภาษา ภาษาอีสาน ไทยอีสาน กับภาษาไทยภาคกลางนะครับ ภาพที่ท่านรับชมอยู่ขณะนี้นะครับเป็นการเทอ้อยจากรถกระเช้านะครับ ใส่ลูกพ่วงนะครับ ลูกพ่วงนั้นเป็นพ่วงความสูงจำไม่ได้ ต่อจากอู่โชคชัยอุดรธานีอู่ที่มีชื่อ ทางด้านต่อรถพ่วงรถสิบล้อนะครับอู่โชคชัยอุดร รถไถที่ใช้เป็นรถไถ นิวฮอลแลนด์เอาคือบ่เคลียร์มันน่าเสียเลย มันสิเต็มแล้วล่ะครับ กระเช้าขนาดหกหกตันมั้งไม่เกินหกตันนะครับสูงนะครับตัวนี้แหละครับนี่เรารถสำหรับบรรทุกอ้อยต้องอย่างนี้แหละครับ จะต้องเป็นตัวสูงนะครับ ไอ้เบื้องบรรยากาศครับ มันจะค่อยๆลงครับไฮดรอลิกมันจะค่อยๆลง เริ่มต่อครับ แดดร่มลมตกลงน้ำเงินแล้วนะครับเนี่ย เปิดไฟรอแล้วครับสวยงามครับสวยงาม นานๆจะได้เห็นรถตัดอ้อยตัดตัดตอนกลางคืนนะครับ เอ้ยบ่หยุดเป็นบ่เนี่ย เอาเต็มนี่แล้วก็เศร้าเป็นบ่ แปลงบ้านให้บ่มีอีกแล้วบ่สิไปบ้านน้องแสงห้วยแสงเล่นบ่
แม่นจ้าพอพื้นที่ตะไคร้เด้ จังค่อยสิโค้งมาเก็บใหม่
มาเก็บ อ๋ออ๋อ
หรือว่าให้มันแล้วอยู่เลาะบ้าน
เปียวทั้งไก่ก่อนเปียวทั้งไก่ก่อน
จ้ามันแล้วอยู่เลาะบ้านนะ
ปัญหาใหญ่ของเฒ่าแก่คืออะไรรู้ไหมครับ เพิ่นสิจูดอ้อยเฮา <laughs> มันต้องไปเอาทางไกลก่อนได้ครับพี่น้องครับ <laughs> เฮาต้องระวังเลยมันเป็นปัญหาโลกแตกครับ <laughs>
เพิ่นเพิ่นก็จูดให้
เออ
ออกรถตัดมาตัดอ้อยไฟใหม่อยู่
มันบ่คุ้มค่า ตัด ซื้อรถตัดแล้วก็ได้ให้อ้อยสดเนี่ยโถ่เว้ย
ซอยก็บ่ได้ยังจะเสียค่าน้ำมัน
เออ เพราะว่าเพราะว่าอ้อยไฟไหม้นี่เขาจะไม่ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เงินช่วยนะครับ ไอ้ที่บอกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อตันก็นั่นแหละครับก็คืออ้อยสดนั่นแหละครับเป็นเงินที่จูงใจ เป็นเงินที่จูงใจให้ชาวไร่ตัดอ้อยสด ผมนึงกล่าวแล้วว่าการที่จะให้ตัดอ้อยสดท่านจะต้องช่วยเหลือทางการเงินแก่เกษตรกรในการเข้าถึงรถตัดอ้อยนะครับ เป็นสั้นหลักการไหมนะ เปิดไฟครับเป็นบุญตาของช่องหลายหลายมือนี้เอ้ยเพิ่นเปิดให้เบิ่ง เอ้ยครับค่าความหวานเพิ่นใจ ส่วนใหญ่เขาให้เฮาอันตันจักบาทค่าความหวาน สามสิบบาทบ่ถึงบ่ ได้อยู่ มีอย่างอีกสวยงามมีบ่
ข้างพอไว้สนจ้ะ
อ๋ออ๋อ ว่าเฮาเฮาเฮาบ่เอาร้อยยี่สิบแต่ว่าค่าความหวานนี่เขาให้เฮาอยู่บ่ อ๋อมันมีค่าความหวาน ตกไปร้อยห้าสิบบาทต่อตันอยู่หรอกประมาณนั้น สวยงามครับบรรยากาศอย่างนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับเป็นเกียรติอย่างมากแก่ช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับ ที่ตัดอย่างนี้ได้เพราะว่าเป็นไร่ของเฒ่าแก่เองนะครับมันไม่มีตอครับ หินก็ไม่มีแล้วครับ เพราะว่าปรับมาเพื่อใช้กับรถตัดอ้อยโดยเฉพาะนะครับ สวยงามครับสวยงาม สวยงามมากครับ คักคักคักพี่น้องยอมรับเลย เอา ตัดแบบโซ่ตายเลยครับ เราตัดกันจนค่ำมืดนะครับ มันเป็นอย่างนอกบาดนี้เนาะ ใบมีดเริ่มจะนั่นแล้วล่ะครับมันจะรูดแล้วล่ะ ปัญหา อย่างที่พี่สมคิดบอกแล้วนะครับว่าบางทีหางมันก็ไม่ไม่กระดิกก็มี <laughs> นะครับต้องเข้าใจนะครับว่ามันเป็นรถมือสองแต่ว่าเราต้องซ่อมมันครับ ยังไงก็ต้องซ่อมครับจะถูกจะแพงก็ต้องซ่อมครับ เพราะว่าเขาทำประโยชน์ให้เรามากมายมหาศาลเหลือคณานับนะครับ ขณะนี้ท่านกำลังอยู่ รับชมนะครับบรรยากาศการตัดอ้อยนะครับ แล้วก็บรรยากาศการสร้างเนื้อสร้างตัวของเท่าแก่นะครับ ปฏิถอยได้บัดนี้ อยู่กันเป็นเพื่อนครับอยู่เป็นเพื่อนกันครับ memory จะเต็มแล้วครับ <laughs> ถ่ายกัน สุดๆแล้วครับ หยุดก่อนนะครับน่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างนะครับ ช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรนะครับ เดี๋ยวเทคนี้จะขออนุญาตหยุดก่อนนะครับเดี๋ยวน่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่าง